I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I
สวัสดีครับ
แต่อันนี้อันนี้รู้สึกแบบ
อะไรนะ
เวลาขับรถนะ
ไม่ ไม่ไม่นะครับไม่นะ
ไม่เลยเหรอ
ใช่ใช่
น่าเป็นที่เราเว้ยเพราะว่า
รับค่ะดีๆนะครับ
ครับ อุ๊ยขอบคุณยี่สิบบิตไปดูเจ้าลูแล้ววันนี้ พี สุดท้ายฝันดีนะโอเคครับ
ซ่อมเลยไหมครับซ่อมเลยครับ
ชนเต็มเต็มเลยอ่ะ
โทษทีครับขอโทษที
ขาซ่อมได้ไหมอ่ะหรือว่าไง
ครับได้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 ช่างครับ
ครับผมเรียกช่างนะ
โห
ครับผม
ตัวจริง
อันนี้คือไม่หน่วงเลยใช่ไหมครับแบบขับปกติเลยถูกไหม
ผมผมปกตินะปกตินะ
ปกติครับ
ใช่ปกติเลยนี่รถใหม่อ่ะหรือไงอ่ะ
ไม่ไม่ไม่มันตำรวจมันหน่วงหน่วงครับแบบหน่วงหน่วงมากเลยแบบขับไปกระตกไป
อ๋อ
ขอบคุณ follow นะคะขอบคุณนะคะ
อันนี้ปกติเลยครับ จะเหินอยู่แล้วเมื่อกี้
อืม
พี่ไหวไหมครับ
ได้ครับ เขาไว้ใจที่รัก แล้ววันนี้เมลี่มันดีดอะไรเก้าชั่วโมงไปแล้ว
หาทางก่อนไปไหนดีนะ
เอ๊ะ
นี่นี่
ก็คือมารออยู่ตรงนี้เลยประมาณกี่คัน
ครับผมขอบคุณครับ
เอาเรื่อง อ๋อ เดี๋ยวเขาจะรี โอเค ก็น่าจะรีเที่ยงคืน เดี๋ยวค่อยไปก็ได้ เอาว่ะ พี่จะหลุดแล้ว พี่จะหลุดแล้ว ไปเลย ไปเลย
แล้วแมรี่กู แมรี่ไอ้เหี้ยโศกนาฏกรรมตายตายกูไปเอาแม่ก่อนไอ้สัตว์ตายตายไอ้เหี้ยกูไปเอาน้องกูก่อน
กดเดี๋ยวไปกดบีแล้วมันเด้งออกจากรถนะ หนูจะบอกว่ามันจะหลุดมันหลุดแล้วพี่หลุดแล้วหนูจะกด N พูด
เรียกหมอยัง
เนี่ย
เรียก ทำไมอ่ะ
หนูกำลังจะกด N พูดแล้วหนูไปกด B พี่ยกเลิกบอกหมอยกเลิกได้ไหม
หมอมาแล้วหมอมา ตำรวจตายบึ้มเลยไม่ได้ได้ยินปะเมื่อกี้
อ่าได้ยิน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 
ได้ยินปะ <laughs> ตายทุกคนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเฝ้าศพให้แล้ว แม่ไม่ไม่งั้นนะช็อตช็อตยังสวยอ่ะ
หนูบอกว่าพี่หลุดแล้วหนูกด N พูดแล้วมันก็ปล่อยจิ้มกัน
ช็อตเมื่อกี้ต้อง TikTok แล้วตำรวจตายเกลื่อน เดี๋ยวขึ้นไปตามหมอให้นะ
หนูก็ตาย โอ้ยได้ยินแล้วดังบุ้มเลยใช่ไหมคือระเบิดปั๊มเหรอคะน่าจะปั๊มมั้ง เอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย โอ้โหหมอ เหยียบหัวก็ไม่เอาทรง
หมอ
ครับผม
หมอครับ
ครับ
ข้างหน้าตำรวจน่าจะสามสี่คันนะครับ
ฮะ
ตรงตรงตรงเหินระเบิดนะครับตำรวจน่าจะสามสี่คัน
อ๋อโอเคครับ
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want.